หอมเนี่ย20 บาทเอง อันเนี้ยตากับยายทำเนี่ย
นี่ไงคะ
<laughs>
พี่ยายไง
เอาเร็วเอาลอง นี่ลอง
ไหนไหน
อร่อย
ไหนต้องลองครับ
เอาลองลอง
ขอบคุณครับ อ๋อ นี่ครับทุกคน ขนมตายายทำเอง
กินได้เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพล พา FC มาเที่ยว คลองสามปทุมธานีนะผมมาร้านพี่ญาคนรุมอีกแล้วนะผม เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพา FC ท่านผู้ชมนะผมไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันนะผม ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากๆครับ ขนาดเป็นแค่วันธรรมดานะครับผมที่จอดรถนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์พา FC เข้าไปชมกันเลยครับผมไปกันเลย
ได้เลยมั้ง
ตอนนี้พี่ยาสั่งเร่งแล้วนะครับเนี่ยดู น้ำพริกกรอกไม่ทันแล้วนะครับวันนี้ น้ำพริกตาแดงนี่เป็นน้ำพริกที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ เอามาก็ทำไม่ทันเลยบอกเลยนะครับ ขายดีมากๆ แล้วก็อร่อยด้วย มันจะออกรส อันนี้นิดนึงนะครับ สำหรับคนอีสานบ้านเฮานี่ต้องเติมพริกอีกอะให้มันเผ็ดๆนี่ไปอย่างนี้เลย คุณแม่ไปขายที่ไหนครับเนี่ย แม่ ตลาดบ่อทอง อ๋อ
เสียบเท่าใดล่ะ
นี่ดู
เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ถ่าย
อ๋อ ตามติดร้านพี่ยา นี่เทกันอย่างนี้เลย นี่เป็นน้ำพริกหมูหยองนะครับเนี่ย ทำสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคน
อร่อยที่อะไร อร่อยที่ปลาร้าใช่ไหม อร่อยที่ปลาร้าใช่ไหม หรืออร่อยที่ฝีมือ ฝีมือ
ใครตำก็อร่อย
ใช่ใครตำก็อร่อยไม่มีฝีมือก็อร่อย
ซื้ออะไร
พี่ญาคนรุม
ปลากระพงขาวอ๋อ เออนี่หนูจะไปกินไม่ทำเขาบอกว่าอร่อยนะ ไอ้นี่นะปลาร้า ปลาร้า ปลาร้า
อร่อย อร่อยยกไปเลย
อ๋อนี่เป็นปลากระป๋องนะครับผม นี่ เจ้าของแบรนด์มาขายเองเลยนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวแบ่งไปให้ครับ
ปลากระป๋อง
ด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ
เจ้าของแบรนด์มาขายเองเลยครับ เจ้าของโรงงาน
ระยองมั่งจันทร์ใช่ไหมมาจากจันทร์
ระยองแกลง
ระยอง
ระยองแกลง
แรง นี่ ราคาถูก นี่
เขียนที่เดียวกันเลยไปไว้รวมที่เดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่า
นี่ ยกไปเป็นชุดเลย
ไม่น่าใช่
อันนี้ขายที่ไหนครับแม่
ขาย อะไรวะหมู่บ้าน
ใช่อร่อยมาก ใช่ลอง หอมเนี่ย20 บาทเอง อันนี้ตากับยายตำเนี่ย
นี่ไงคะ พี่ยายไง
เอาเร็วลอง นี่ลอง
ไหน
อร่อย
ไหนต้องลองครับ
เอาลอง
ขอบคุณครับอ๋อนี่ครับทุกคน ขนมตายายทำเอง
กินได้เนี่ย
อร่อย ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ปลาทูมัน
ปลาทูมัน
ไม่มีปลาทู
ดูครับ เฮ้ย เขาทำอะไรกันครับเนี่ย ใจเย็นครับได้กันทุกคนครับน้ำพริกตาอ๋อน้ำพริกตาแดงนี่มันขายดีที่สุดนะครับเนี่ยอร่อย ไปเดี๋ยว เหลือไว้ให้ผมสักปุกหน่อยนะครับ
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันละ
หมดแล้ว
ให้สักหนึ่งปุกก็พอครับ
เอาไปกินเหรอ
ไม่เดี๋ยว นี่ ดูครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาหยิบแบบนี้เลยคือว่ารถยังไม่เทเลยนะเนี่ย นี่ไง
ไปช่วยเทด้วยลูกค้าช่วยเทด้วยนะ
น้ำพริกนรกปลา นะครับผม น้ำพริกเผาปลาทูหอม ทุกคน น้ำพริกปลาย่างใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกเผาเห็ดหอมนะครับเนี่ย ปุกละ35 บาทนะครับเนี่ย น้ำพริกปลาทูหอม น่ากินน่ากิน น้ำพริกเผาทูน่านะครับเนี่ย ทำร้อนๆเลยนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆ น้ำพริกตาแดงปลาย่างนะครับ น้ำพริกเผาปลาอินทรี นะครับ น้ำพริกนรกหมึกนะครับโอ้โหดู มากันแบบนี้เลยเป็นถังแบบนี้เลย อันนี้เป็น แซลมอนนะครับผมน้ำพริกปลาแซลมอนนะครับ35นะครับผมเนี่ยราคา35เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ35เหมือนกัน ราคา นี้เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะครับเนี่ย ปลาสลิด ผัดพริกขิง น้ำพริกหมึกกระตอยเป็นยังไงครับน้ำพริกหมึกกระตอย นี่ก็35เหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำพริก ปูกระตอยทอดกรอบนะครับเนี่ย น้ำพริกหมึกกระตอยทรงเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกนรกปลา35เหมือนกันจ้า ปลากระดีสูตรโบราณนะครับเนี่ย35 บาทเหมือนกัน นี่นะครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้นะผมมาเป็นคันรถแบบนี้เลย เลือกมี น้ำพริกมากกว่า50อย่างเลยนะครับน้ำพริก ปลากระป๋องยังมีเลยครับเนี่ย ป๋องละ15 บาท แพ็คหนึ่ง130 บาทนะครับผม นี่
ลังละ1,200นะครับพี่
ปลากรอบ ป๋องละ100 บาท นี่จะเป็นโซนของแห้งนะครับเนี่ย ลูกอม25 บาทนี่ สายกับแกล้มต้องไม่ควรพลาดครับ มะเม็ดมะม่วง ผัดทอดกรอบแล้วก็พริกนะครับทรงเครื่องนะ อร่อยเลยเนี่ยกับแกล้ม ราคาถุงละ100 บาทเท่านั้นเอง แคบหมู20 บาท พริกทอดกรอบนะครับ พริกทอดกรอบ40 บาทเท่านั้นเอง ครับผม
จะลองเอาไปดู
ครับ อร่อยอร่อยครับ นี่เป็นหนังไก่นะครับหนังไก่30 บาทนะ กินกับส้มตำอร่อยเลย นี่เป็น ลำไยอบแห้งนะครับผมกิโลละ350 บาทพร้อมสูตรวิธีการต้มขายต้ม หรือไปทำโรงทานก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นอันนี้ เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ จำไม่ได้ หวานมันอร่อยอ่ะ อร่อยจริงขนมเนี้ย เม็ดมะม่วงทอดกรอบ ผสม ราคา50 บาท นี่ขนม กล่องละ30 บาทนะครับเนี่ย คนเยอะมากดูทุกคน แคบหมูก็มีนะแบบเนี้ย อันนี้เป็นน้ำพริกแบบถุง ลูกค้าจะไปกรอกขายเอง น้ำพริกนี่เป็นราคาน้ำพริก พ่อค้าแม่ค้าจะเอาไปกรอกเองไปกรอกใส่ถุงแบบนั้น สั่งได้เลยจะเอากี่โลกี่โลนะครับมีหลายหลากหลายก็เหมือนกันกับที่เป็นกระป๋องนั่นแหละครับ อันนี้เป็นแบบถุงแค่นั้นเอง
กิโลนึงกิโลนึง
เผากุ้ง หอมมากเครื่องแกง ดูขอบคุณครับ อันนี้จะแบบที่เป็นถุงพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาไปกรอกเอง ถ้าคนไม่เอาแบบเป็นกระปุกนะครับ นี่เป็นพวกมันเผือกทอดนะครับ อันนี้ยังมีเลยเนี่ยข้าวแตนข้าวแตน20 บาทนะครับ20 บาท ข้าวแตนสูตรอร่อยครับไป นี่เป็นเม็ดอะไรนะถั่วใช่ไหมกับแก้มนะ วันนี้เราก็มากับพี่ใหญ่นะครับผมนี่เป็นหนุ่มเมืองชล Channel นะครับผม ในช่อง YouTube แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้มาตะลุยร้านพี่ญาคนรุม น้ำปลาร้าแซ่บนัว
ปลาร้าชิมฟรีนะคะ ที่ลง
อร่อยอร่อย
ที่ดังในเพจพี่ยาค่ะ
ชิมส้มตำฟรี
เขาดังในเพจอะค่ะของพี่ยาค่ะ
ขวดละเท่าไหร่นะครับ
ขวดละ20 บาทค่ะเราไปขาย 35 3 ขวดร้อย
ขวด นี่ขวดละ น้ำปลาร้า
จ้ะตาปลากระพงขาว
ปลากระพงขาวนะครับผมอ๋อนี่
ค่ะ ออกวันละ1,000 โหลค่ะที่ดังๆในเพจพี่ยา
วันละ1,000 โหลเลยนะครับผม
ตัวนี้เลยค่ะ
นี่เจ้าของแบรนด์มาขายเองเลยนะครับเนี่ยเอานี้นะครับฝาก
ใช่ค่ะของพี่ยาเลยค่ะเข้าพี่ยาคนลุมเลยค่ะ
นี่เขาสั่งซื้อในเพจร้านพี่ญาคนรุมได้เลยนะผม
เพจพี่ยาได้เลยค่ะ
นี่เตรียม
เขาซื้อก็จะยกแพ็คยกแพ็คเนี่ยค่ะ
อ๋อเตรียมมากันอย่างนี้เลย
บางคนก็จะมาเอา50 โหล100 โหลเขาไม่ขาย
อุ้ยหก
โอ้ยหก
อันนี้ชิมฟรี
ชิมฟรีครับ ดู สายปลาร้านี่ต้องบ่าวนิพนธ์เท่านั้นนะครับดูอย่างนี้เลย
เป็นไงปลาร้านัวไหม
นัว แต่ อร่อยนะ แต่ถ้าเราตำเองเราจะเลือกรสได้ไง
ตำเองเราก็ใส่แค่พริกมะนาว
ใช่เราก็ใส่ได้เลยใช่
น้ำตาลค่ะ
นี่เขาตำให้ฟรีก็รสชาติก็ประมาณนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับเนี่ย
ใครรู้รสชาติปลาร้าเฉย
ใช่
ชิมน้ำปลาร้าได้นะคะชิมส้มตำฟรีค่ะ
ๆมีบ่าวนิพนธ์หิวอ่ะเนี่ย
โค้ดมาเติม
อร่อย ขอเป็นขนมจีนนะ อิ่มเลยนะพี่นะ
เออ
อร่อยจริงครับผมน้ำปลาร้า ขวดละ20 บาท
อืม รสปลาร้า
เป็นโรคไตปะนี่ละ
อืม
แซ่บ แซ่บไปเลยครับ
แซ่บนัวจนยกซด
แซ่บนัวครับยกโซนเล็บเนี่ย เกลี้ยง นี่ทุกคน ลูกค้า
ส้มตำ
อันนี้แค่วันธรรมดานะครับเนี่ยคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ คนเยอะมากทุกคน
น้ำปลาร้าค่ะชิมฟรีค่ะ
ที่นี่ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะครับ มาได้นะทุกคนกับร้านพี่ญาคนรุมนะครับ อันนี้เป็น น้ำพริกแบบถุงนะครับผม ถุงละ10 บาทครับทุกคน
ลองดู
ก็เหมือนกันกับที่เป็นกระป๋องนั่นแหละครับ มันก็เป็นเหมือนกับที่เป็นกระป๋อง แต่อันนี้เป็นแบบถุงแค่นั้นเอง
ถุงอะไร
สำหรับคนกินน้อย10 บาทครับ ถ้าถุงเล็ก5 บาทเนี่ยถุงแบบนี้5 บาท สำหรับคนกินน้อยเนี่ย แบบฉีกห่อหนึ่งก็อิ่มพอเลย
คลุกข้าวเลย
ไม่ต้องกินไปเยอะใช่ครับคลุกข้าว ข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะ กุนเชียง อันนี้เป็นปลาทูหอมนะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย20 บาทอ่ะ20 บาทนั่นเองครับทุกคน ตัวละ5 บาท มาซื้อได้เลยนะครับผมกับร้านพี่ญาคนรุม
เพลงดัง
เป็นขึ้นชื่อเลยนะ สำหรับร้านพี่ญาคนรุมเนี่ยน้ำพริกนี่มีมากกว่า50 อย่างครับ ทุกคน มี50รสเลย ลูกค้าก็จะมาซื้อไปแบบนี้2 คันรถเลยเนี่ย
ตามพี่ยาก็